สวัสดีครับ คลิปนี้คลิปที่สาม มาพูดถึงไอ้คนเนรคุณ มึงจะมาอ้างอะไรไม่ได้หรอก ว่ามึง ไม่รู้ไม่เห็นอะไรไม่ได้ อากาศหนาวครับที่นี่ ต้องห่มผ้าเลย สีสวยไหม มึงนี่สร้างเรื่องคอนเทนต์โน่นนี่นั่นรวมหัวกันหลอกคนไปทั่ว มึงเอาความเห็นใจความสงสารของคนอื่น เป็นช่องทางทำมาหากินของพวกมึง พอไม่มีเรื่องราวอะไรมึงก็พากันสร้างเรื่องกันขึ้นมา รวมหัวกัน ทั้งพวกอะไรนะ เอฟ ซี ข้างไข่อะ ไข่เน่าๆของมึงอะ ว่างๆนะให้มึงไปนั่งย้อนดูคลิปข่าวเก่าๆตั้งแต่เริ่มนะ ตั้งแต่วันวันที่มึงไม่มีใคร มึงรู้ตัวของมึงดีอะมึงรู้อยู่แก่ใจของมึงเลย ก่อนหน้านั้นมึงมีใคร เรื่องผิดเรื่องถูกกูไม่พูดถึงหรอกทำไม่ทำกูไม่พูดถึง และ เอฟ ซี จะได้มา วุ่นวายใน พื้นที่กูนะ กูอยากให้มึงไปนั่งย้อนดูนะคลิปเก่าๆ ตั้งแต่ที่มึงโกนหัวตั้งแต่ที่มึงนอนเครียดนั่งเครียดนั่งกุ้ม เห็นบอกว่าเคยเกือบฆ่าตัวตายนี่ อืม คือกูไม่พูดถึงเรื่องประเด็นที่ว่ามึงทำไม่ทำมึงผิดหรือไม่ผิด พูดถึงประเด็นที่ว่าคนที่เขาอยู่เคียงข้างมึงช่วยเหลือมึง ไม่ว่ามึงจะถูกหรือผิดเขาพร้อมที่จะช่วยเหลือมึงตลอด วันที่มึงไม่มีใคร วันที่มึงยังไม่มีทุกอย่างเหมือนทุกวันนี้ เขาให้ใจเขาขึ้นไป เขาออกเองหมด เขาไม่เคยเรียกร้องอะไรจากมึงเลย เขาช่วยเหลือมึงด้วยความเต็มใจ ใครว่าอะไรกับมึง เขาก็ออกหน้ารับแทนหมด ให้มึงไปนั่งย้อนดูนะ เก่าๆของมึงอะภาพเก่าๆของมึงอะ สภาพมึงเป็นยังไง แต่ทำไมทุกวันนี้เออ พอได้ดีมีเงิน มี เอฟ ซี มียูพวกยูทูบเบอร์อยู่ข้างๆทำเป็นดีทำเป็นเก่งทำเป็นอวดทำเป็นเหลิง ไม่เห็นหัวใครเขาเลยมึงอะ สักวันหนึ่งกูว่ามึงเนี่ยจริง มึงจะไม่เหลือใครเลยอยู่ข้างกายมึงจริงๆ พวกมึงไม่เคยคิดที่จะอะไรตอบแทนคนที่เขามีบุญคุณมีคุณกับมึงเลยคนที่เขาเคยช่วยเคยช่วยเหลือมึงเลย มึงจะไปโทษ เอฟ ซี มึงจะไปโทษไม่ได้มึงไปโทษคนอื่นไม่ได้หรอกมึงโทษตัวมึงเอง มึงเคยไหมล่ะ ที่จะออกมากราบมาขอโทษเขาเออว่าขอโทษเขาแล้วก็บอก เอฟ ซี บอกยูทูบเบอร์มึงทั้งหลายออกสื่อว่าเออ อย่านะอย่าไปแตะนะ อย่าไปว่าเขานะมึงก็ปล่อย ปล่อยให้ เอฟ ซี มึงปล่อยให้ยูทูบเบอร์มึง แทะเขาแขวะเขา ก็คือมันก็คือ มึงกันแหละ มึงรวมหัวกันเนี่ยมึงรู้กัน เริ่มแรกอาจจะได้ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ที่นี้มึงก็เลยตามเลย เห็นแก่เงิน เห็นแต่รายได้ มาจาก YouTube จนลืม ลืมคนที่เขาให้ชีวิตใหม่มึง ลืมกลุ่มคนที่เขาคอยช่วยเหลือมึงก่อนหน้านั้น มึงหลงตัวเองมากไปมึงคิดว่ามึงเป็นใครมึงโชคดีที่สุดกว่าคนอื่นเขาแล้วนะ ที่จู่ๆชีวิตมึงละพลิกจาก หลัง มึงน่าจะเออ ดูแลรักษาโอกาสที่มึงมีที่มึงได้ไว้ให้ดีที่สุดให้ยาวนานที่สุด ให้มั่นคงที่สุด เริ่มแรกนะกลัวคนทั้งประเทศอิจฉามึงเนี่ยจริง ที่มึงได้โอกาสที่มีโอกาส มีคนเข้าคอยช่วยเหลือ ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่พอนานไปนานไปออกลาย จริงๆนะมึงจะทำอะไรมึงก็ทำไปอ่ะไม่มีใครเขา ว่ามึงหรอกถ้ามึงไม่ เนรคุณคนที่เขามีบุญคุณกับมึง จะสร้างก็สร้างไปเขาก็ไม่มีใครเขายุ่งหรอก ไอ้งูเขียวมึงอ่ะ งูเขียวหางไหม้มึงอ่ะ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างอะไรก็ มีแต่คนเขาเห็นด้วยแหละ ไม่มีใครเขาว่าอะไรมึงหรอก แต่สร้างแล้วมึงต้องใจมึงต้องเป็นธรรมใจมึงต้องบริสุทธิ์ด้วยไม่ใช่ว่ามึงสร้างแล้วใจมึงแบบ เหมือนไม่ได้สร้างเพราะว่าศรัทธา สร้างเพื่อพาณิชย์ คนเราอะสร้างอะไรเนี่ยทำอะไรนะ ทำไปเถอะถ้าคิดว่าทำดีทำไปแต่ทีนี้สิ่งที่มึงทำอะ ทำกับคนที่มีบุญคุณกับมึง ทำไม่ถูก เป็นไงล่ะ ก็ถอยออกห่างกันหมดแล้วเป็นไง แล้วพวก ติ่งข้างไข่ เอฟ ซี ข้างไข่ หรือไอ้พวก YouTube ข้างไข่อะ จะได้เข้ามา อะไรในพื้นที่ของกูนะ อ๋อ เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ มีงานด่วนครับผม สวัสดีครับ